สวัสดีครับทุกคน เจ ซี จาก Movie Wanderer นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับภาพยนตร์ที่เป็นภาคต่อนะครับสำหรับหนังที่ทำมาจากเกมยอดฮิตนะครับ เจ้าเม่นสีฟ้านี่เองนะครับ Sonic The Hedgehog ทู ก็สำหรับคนที่เพิ่งจะดูภาคแรกไปนะครับ ไม่ใช่เพิ่งจะดูสิ คนที่เคยดูไปแล้วนะครับ ผมเนี่ยเพิ่งจะดู เพราะฉะนั้นผมก็รู้สึกว่าแบบว่ามันค่อนข้างจะต่อเนื่องนะ ผมรู้สึกว่ามันดีกว่าภาคแรกด้วยซ้ำนะครับ โดยเรื่องราวในภาคนี้นะครับ ก็จะต่อเนื่องกันเลยนะครับ หลังจากที่โซนิกก็ได้มาเจอกับ Family นะครับ ได้เจอกับครอบครัวนะครับ ก็โซนิกก็ยังได้คนพากย์เสียงเป็นคนเดิมนะครับ คุณเบนชวอตเนาะ ซึ่งเขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับ อยู่กับทอมกับแมดดี้ใช่ไหมครับ แล้วก็อยู่ดีๆเนี่ยไอตัวของด็อกเตอร์โรบอตนิกเนี่ย ไอจิมแคร์รี่อะครับ คือด็อกเตอร์ด็อกเตอร์เอกเนี่ยครับ มันกลับมานะครับ มันกลับมาจากไอดาวเห็ดนะครับ ซึ่ง ใช้เขาเรียกว่าไงอะคือที่ดาวเห็ดมันไม่มีอะไรเลยนะ มันดัน ประดิษฐ์นะครับ ประดิษฐ์เครื่องที่แบบว่า ในการ teleport เนี่ยย้อนกลับมาที่โลกได้นะครับ ซึ่งแบบว่าแม่งฉลาดมากนะจริงๆ <laughs> จริงๆมันน่าจะใช้พลังในทางที่มีประโยชน์นะครับ ก็ไอตัวของด็อกเตอร์โรบอตนิกเนี่ยรอบนี้เขาก็ไม่ได้มาคนเดียวครับ เขาก็พาตัวของนัคเคิลส์มาด้วยนะครับ ซึ่งนัคเคิลส์เนี่ยเป็นอีกเผ่าหนึ่งนะครับ คือโซนิกเนี่ยเป็นเม่นใช่ไหม แล้วก็ตัวของนัคเคิลส์เนี่ยเขาจะเป็นตัวอีคิดนานะครับ ก็เหมือนเขาก็แบบมีการสู้กันอะไรกันอย่างเงี้ย แบบว่าชิงพลังกันนะครับ เขาต้องการจะเป็นที่หนึ่ง ต้องการจะแบบว่าท้าชิงพลังนะครับ เพราะเขาคิดว่าโซนิกเนี่ยพลังเยอะสุดนะครับ เขาก็มาตามหาที่โลกเนี่ยเพื่อมาตามหาเพชรนะครับ มันเป็นมรกตนะครับ เป็นตัวของ Emerald นะครับ ก็เหมือนกับมาจากในเกมเลย แล้วก็ คนที่สามารถครอบครอง Emerald ได้ก็จะมีพลังแบบว่าอลังการมากนะครับ แล้วก็นอกจากมีตัวของ Sonic ใช่ไหม มีตัวของ Knuckles เนี่ยเขาก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับคือ Tails นะครับ Tails คือตัวที่แบบน่ารักมากนะครับ Tails เนี่ยเป็นแบบว่าตัวจิ้งจอกนะครับ จิ้งจอกสอง สองหางนะ แล้วก็ใช้หางเป็นแบบคอปเตอร์นะครับ แบบบินได้นะครับ คือแต่ละตัวจะมีความสามารถไม่เหมือนกันใช่ไหมสำหรับคนที่เล่นเกมก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ โซนิกก็คือวิ่งเร็วนะครับ ตัวของ Knuckles เนี่ยก็จะแบบว่าต่อยมีพละกำลังนะครับ แล้วก็ตัวของ Tails เนี่ยก็จะแบบว่าฉลาดนะครับ เป็นนักประดิษฐ์ เป็นพวกแบบว่า inventor นะครับ ผลิต เครื่องนู่นนี่นั่นนะครับเต็มไปหมดเลย แล้วก็ในส่วนของตัวเองก็จะบินได้นะครับ ใช้หางบินนะครับ ซึ่ง เรื่องนี้สนุกมาก ผมต้องบอกก่อนว่ามันสนุกมาก มันบันเทิงสุดๆเลย ผม ไปดูในโรงเนี่ย ผมไปดูช่วงอีสเตอร์พอดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะเป็น long weekend นะครับ เป็น long holiday ของที่นี่ อ่า ครอบครัวก็จะพาเด็กไปดูครับ ก็จะมีแค่ผมกับแฟนนะครับ ที่แบบว่าเป็นผู้ใหญ่แบบมานั่งดูกันครับ คือทุกคนจะต้องแบบว่ามีลูกมีหลานมาด้วยทุกคนเลยครับ แล้วก็เสียงหัวเราะเสียงอะไรเงี้ยแบบมาเรื่อยๆเลยครับ แล้วมุกตลกก็มีทั้งแบบว่ามุกสำหรับเด็กนะครับ แล้วก็มุกสำหรับแบบว่า entertain วัยแบบพวกเราด้วยนะครับ วัยแบบวัยรุ่นวัยผู้ใหญ่หน่อยเงี้ย ก็จะแบบดูแล้ว entertain ได้เหมือนกันนะครับ ฉากที่ผมชอบมากๆคือฉากตอนแบบฉากแต่งงานอ่ะ ก็แบบเชี่ยโคตรฮาเลยฮามากนะครับแบบคิดคิดได้ไงว่าแบบว่าใส่ฉากแบบนี้มาแล้วแบบว่ามันมันมันฮาแบบว่า เราเราเหมือนปล่อยเนื้อปล่อยตัวครับปล่อยตัวปล่อยใจไปเลยครับว่า มันเป็นหนังเด็กก็ช่างมันครับคือเราก็ enjoy แบบเด็กๆนั่นแหละก็ดูไปแหละมันมีความเป็นการ์ตูน มีความแบบว่าออกมา อ่า dance battle กันอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าก็ดูไปขำๆดูไปเพลินๆนะครับแล้วก็ ถ้าเราปล่อยใจไปเรื่อยเนี่ยมันเวลามันฮามันฮาจริงๆนะครับเรื่องนี้นะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปว่าผมชอบเทลส์มากตัวตัวของเทลเนี่ยน่ารักมากนะครับแล้วก็มีพลังนะครับพลังจาก Emerald เนี่ยผมรู้สึกว่าแบบโหสเกลมันอลังการมากเลยว่ะพอไอการตามหา Emerald ก็สนุกนะคือเหมือนกับการผจญภัยเพื่อไปหาไอตัวของมรกตเนี่ยคือต้องหาหามาให้เจอปุ๊บพอเจอปุ๊บแล้วก็ใครที่ครอบครองอยู่ก็ได้พลังแบบว่าโหดมากนะครับแสดงว่าก็มาจากในเกมเนี่ยคือตัวไหนได้พลังของ Emerald ไปมันจะแบบพลังแบบ up ไปร้อยเท่านะครับอย่างไอตัวของด็อกเตอร์โรบอนิกเนี่ยก็แบบว่าอื้อหือมึงแบบสามารถสร้างหุ่นยนต์ได้นะครับแล้วก็โซนิกเนี่ยผมอ่ะโดน spoil ผมไม่รู้ว่าว่าโซนิกเนี่ยพอได้ Emerald แล้วจะเป็นยังไงใช่ไหมครับแล้วพอผมมาดูในโรงเนี่ยก่อนที่จะแบบซีนเนี่ยนิดเดียวครับ แฟนผมโดน spoil ว่าเดี๋ยวมันจะเป็นอย่างนี้ผมก็แบบอ่ะโดน spoil แต่พอมันแปลงมันมันได้ Emerald จริงผมก็แบบโอ้โหแม่งโคตรโคตรเท่นะครับก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้ด้วยเพราะว่าผมอ่ะไม่ใช่เป็นแฟนเกมโซนิกแต่ว่าแฟนผมอ่ะเขาเป็นแฟนเกมโซนิกนะครับเขาจะรู้จักตัวละครทุกตัวเลยนะครับแล้วก็น่าจะมีเอมิโรสตัวหนึ่งเนาะแต่ว่าภาคนี้ก็จะมีแค่นี้ก่อนนะครับแล้วน่าจะมีน่าจะมีภาคต่อไปนะคือโซนิกถ้าแฟรนไชส์นี้มันทำมาได้เนี่ยมันก็น่าจะทำได้เรื่อยๆนะครับเพราะว่าตอนจบแล้วก็กลายเป็นแบบเข้าแก๊งรวมกันนะครับสามตัวนี้นะแล้วก็น่าจะมีแบบตัวร้ายตัวอะไรมาเพิ่มอีกนะครับก็ก็รอดูกันต่อไปนะครับ ทีนี้มาพูดถึงตัวของ ภาพแล้วก็เสียงนะครับต้องบอกก่อนว่าภาพเนี่ย ซี จี เนี่ยหลังจากที่ภาคหนึ่งเราเรามีการแบบว่า feedback ใช่ไหมครับว่าเขาจะปล่อยโซนิกมา ไอ <laughs> ไอไอไอเม่นหน้าตาหลอนยา <laughs> คือแล้วก็โดนคนแบบว่าไล่ กลับไปใช่ไหมครับแบบกลับไปแก้ ซี จี ไปไม่งั้นไม่ดูหรอกนะครับสุดท้ายสตูดิโอบอกว่าได้เดี๋ยวทำให้มันหมดเลยนะครับลงทุนแบบลงทุนเหมือนแบบ double budget ที่มีอยู่อะเพื่อแบบแก้ทุกฉากนะครับแก้ให้แบบโซนิกแบบตาโตตาแป๋วน่ารักแบบที่เราชอบกันเนี่ยสุดท้ายภาคหนึ่งก็เลยคนดูเยอะครับซึ่งจริงๆตอนผมดูภาคหนึ่งผมรู้สึกว่ามัน entertain แต่ว่า มันไม่ได้มีเนื้อเรื่องอะไรที่แบบว่าลึกขนาดนั้นคือดูแล้วก็เข้าใจทุกอย่างครับเพราะว่า มันเหมือนเป็นการแบบว่า introduce มากกว่าเหมือนครับเหมือนกับแบบว่าแนะนำว่าโอเคโซนิกเนี่ยคือตัวอะไรมาจากที่ไหน นะครับ พอมาภาคสองเนี่ย เนื้อเรื่องมันเริ่มเข้าไปแบบว่าเหมือนเกมมากขึ้นครับ มีความใส่ตัวละครมา มีฉากแบบต้องสู้กัน มีฉากแบบว่าล่าสมบัตินะครับ มีการแบบว่าวิ่ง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 อะไรเงี้ย คือธีมของโซนิกมันคือต้องวิ่ง มันคือแบบว่า gotta go fast นะครับ คือมันต้องแบบไปให้เร็วกว่านี้นะครับ แล้วก็ภาคสองมันแสดงให้เห็นมากว่ามันมันมีความแบบมีความเป็น energy อย่างนั้นนะครับ แล้วก็เวลาดูเนี่ยเราถึงแบบอินมากนะครับ ตัวของที่เป็นคนแสดงเนี่ย หลักๆมันก็จะมีแค่ สาม สี่ ห้า คนปะคือมีจิมแคร์รีกับไอตัวที่เป็นลูกน้องของเขาอะ่ะ แล้วก็มีตัวจะเรียกพระเอกนางเอกก็ก็ได้นะเพราะเป็นคนใช่ไหมตัวของเจมส์มาเดนใช่ไหมครับ แล้วก็คุณคุณไทก้าซัมเตอร์นะครับ ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยก็แสดงดีนะครับ แสดงดีแสดงแบบว่า นึกภาพว่าเวลาคุณเป็นนักแสดงคุณแสดงกับ ตัว green screen คุณแสดงกับถือโซนิกขึ้นมาเงี้ยแต่ว่าจริงๆ คือมันคือเป็นแค่หมอนอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องแบบ acting ให้มันอย่างเงี้ยก็แสดงว่าต้อง acting แบบว่าใช้ใช้พลังมากนะครับ โดยเฉพาะจิมแคร์รีเนี่ยเหมือนแบกหนังไว้ทั้งเรื่องเลยอะคือถ้าไม่มีจิมแคร์รีอะผมว่ามันไม่ มันไม่สนุกขนาดนี้นะ คือจิมแคร์รี มันแบบว่าเขาเกิดมาเพื่อบทบาทแบบนี้เลยครับ คือ ตัวร้ายอ่ะมันต้องแบบปั่นๆ มันต้องแบบเนี้ย มันต้องแบบทรงเนี้ยนะครับ แล้วก็ดูแล้วไม่ผิดหวังจริงๆ คือจิมแคร์รีคือ ผมดีใจด้วย ผมไม่แน่ใจว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นหนังเรื่องสุดท้ายหรือเปล่าของเขานะครับ เพราะว่า เขาก็ยังมีถ่ายอีกบ้างไหมก็ไม่รู้ แต่เขาประกาศว่าเขาจะ retire แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่า ไม่มีบทที่แบบถูกใจจริงๆ เขาก็จะแบบว่าไม่ได้รับงานซี้ซั้วแล้ว เพราะนั้นก็ หนังเรื่องไหนของจิมแคร์รีออกก็พยายามดูทุกเรื่องครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าเรื่องไหนจะเป็นเรื่องสุดท้ายจริงๆ เหมือนกรณีของบรูซวิลลิสเนี่ย ซึ่ง คนอึดของเราใช่ไหมครับ เขาก็รับงานไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าป๋าบรูซเราก็โดนโรค เล่นงานนะครับ เขามีปัญหาเรื่องของความจำถดถอยนะครับ แล้วก็จิมแคร์รีนี่เขาสุขภาพดีนะ เขาแค่แบบว่าเออขอเรื่องงานหน่อยแค่นั้นเองนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ นี่คือการรีวิวนะครับ Sonic สอง นะครับ Sonic the Hedgehog นะ ก็ใครดูแล้วลอง Comment มาคุยกันได้นะครับ มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยหรือว่า Easter egg อันไหนที่แบบว่าผมไม่รู้อะลอง Comment มาคุยกันได้นะครับ อย่าง ตัวของ Fantastic Beasts นะครับ ที่เป็นภาค สาม เนี่ย ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรหรอก ผมก็รีวิวไปตามที่แบบว่าผมดูอะผมไม่ใช่แบบ Potterhead แบบว่าเต็มขั้นขนาดนั้นนะครับ บางทีแบบบางฉากบางอะไรผมก็แบบไม่เข้าใจหรือว่าเราไม่รู้ว่า item ตัวนี้มันคืออะไรเงี้ยก็ Comment กันเข้ามาได้นะครับ ผม open นะครับ ก็จะ Comment ในทางที่ดีหรือทางที่ร้าย <laughs> เอามาเลยครับ จัดมาเต็มที่เลยครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันต่อไปในการรีวิวภาพยนตร์หรือว่าซีรีส์นะครับในเรื่องหน้า วันนี้ผมไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
Your moment to be the big hero.